สวัสดีครับทุกคนผม zalvo นะครับ และผมมีข่าวใหญ่และใหม่ของ TFT มาฝากครับ กับโหมดใหม่ของ TFT ที่จะเป็นโหมด PVE หรือว่าสู้กับบอทนะครับ ที่จะเล่นได้คนเดียว และไม่ต้องหาห้องด้วยนะฮะ ที่เราจะมาดูกันเลยครับผม นี่ครับผมจะแนบลิงก์ไปให้นะฮะก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ กับโหมด Workshop ใหม่ของ TFT Tocker's Trials นะครับผม สัมผัสประสบการณ์ใหม่เอี่ยมแห่ง Magic and Mayhem ไปกับโหมด PVE ใหม่แบบเวลาจำกัดด้วยนะครับ จะคล้ายของทาง League of Legends ที่เป็น Swarm ด้วย อันนี้เขาก็บอกว่านะครับ หลังจากที่เปิดตัว Magic and Mayhem ไปนะครับผมเราก็ยังมีโหมดใหม่ที่จะมาใน patch สิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ด้วยนะครับ ก็คือ patch หน้าจะเป็นจุดหนึ่งหกที่จะเข้าในวันพุธที่ผมลงคลิป แล้วก็อีก สอง อาทิตย์นะครับ ก็จะเป็น patch สิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด นั่นเอง Tocker's Trial นะครับผม อันนี้ครับก็จะเป็นรูปนะครับที่เหมือนจะเป็นศัตรูที่เราต้องสู้นะฮะ อันนี้ครับก็จะเป็นภาพแรกๆนะครับผมผมไม่ได้บังเนาะ เหมือนจะเป็นโหมดที่เราจะเล่นคนเดียวนะครับ อย่างที่บอกไป อันนี้ก็จะเป็นบอทต่างๆนะฮะ อาจจะแบบ มีบอทที่แบบใจเป็นตัวละครแชมเปี้ยน เป็น creep ต่างๆนะครับให้สู้ อันนี้ครับในลูกเราก็เล่นเป็น Frost นะฮะ เผ่า Frost ทุกอย่างดูเหมือนเดิมเนาะ มีด้านขวาเนี่ยครับ มีเพิ่มปุ่มต่อสู้เข้ามานะฮะ แล้วก็ shop เหมือนเดิมเลย ก็คือจะเป็นในรูปของ TFT เซตสอง Augment นะครับ ก็เหมือนจะเป็นของเซตสอง ไม่รู้ว่าจะมีทางฝั่งของประตูมิติไหมนะครับ ชามหรือเปล่า แต่ด้านขวามือนะครับ เหมือนจะเป็น stat ต่างๆนะครับ จะมี สามสิบ รอบ มีบอส หก ตัว อันนี้ครับจะเป็นแต้มรวมของเรานะครับ แล้วก็มีปุ่มเช็ค leaderboard ด้วย เหมือนจะเอาไว้เช็คว่า เออ แต่ละคนในแบบในเซิร์ฟไทยอะไรเงี้ยทำได้แต้มเท่าไหร่นะครับ มีเวลา อันนี้ครับ มีเวลาโบนัสนะครับ มีตัวละครที่รอดชีวิต close call เหมือนกับแบบฉิวเฉียดอะไรสักอย่าง item greed นะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับไอเทม เงินดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็มีดาวของตัวละคร เหมือนกับมันจะนับแต้มจากเวลาจากตัวละครจาก damage ต่างๆ ที่เราทำได้ด้วยนะฮะ นี่ครับผมเขาก็บอกต่อนะครับว่าใน สิบสอง เซตที่ผ่านมานะครับทีมงานได้ทำอะไรมากมายเลยนะครับผมซึ่งในระบบ PVE อะครับมันอยู่ใน TFT อยู่แล้ว ก็คือตอนที่แบบเราสู้ creep อะไรเงี้ยครับซึ่งทีมงานก็คร่าวๆเนี่ยบอกว่าอยากทำอีก มีคนชอบ crab แบบ crab rape มากให้มันปูฆ่าคนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผมทีมงานก็เลยเอา ประเด็นตรงเนี้ยเอามาทำต่อนะครับผม ได้มีโอกาสลองสร้างและทำต้นแบบหน้าตาของ TFT ที่มีแต่รอบ PVE เท่านั้นนะครับก็คือแปลกใหม่ปกติ TFT เป็น PVP เล่น แปด คน แต่นี่ครับจะเป็นโหมดที่เราสู้กับศัตรูที่เป็นบอทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องหาห้องด้วยทีมงานมีการ mention ไว้นะฮะ อันนี้ครับถือว่าน่าตื่นเต้นมาก อันนี้ครับมันจะเป็น gameplay ที่เป็น screenshot ต่อมานะครับ มีเป็นเค้กเล่นต่อ และเหมือนกับจะเจอเป็นรอบๆนะครับ อันนี้ผมทำการบอกทีมงานมานานมากแล้วว่าอยากมีบ้าง เพราะมันดูโหมดที่เหมาะมาก และในที่สุดก็มานะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นทางฝั่งของเอสเรียวนะครับที่เอสเรียวทุกตัวแบบแบบลุมยิงเราแล้วแบบบางตัวก็มีโชจินอะไรด้วยนะฮะ แล้วก็เราก็ต้องแบบตั้งตั้ง comp อะไรอย่างนี้ ผมว่ามันต้องมี meta แน่เลย มันต้องแบบมี meta ที่แบบ comp นี้เหมาะในโหมดนี้อะไรอย่างนี้ แต่ว่าจะเป็นไงก็ต้องรอดูเนาะ อันนี้ครับจะเป็นข้อมูลหลักนะครับ อย่างที่บอกนะครับใน สิบสี่จุดหนึ่งเจ็ด นั่นเอง จะเป็นระบบของ TFT Set สอง นะครับ อันนี้ครับก็จะมีระบบ Level Up เป็นระบบทอง ยกเว้นระบบ charm นะครับที่จะไม่มาโผล่ด้วย อาจจะแบบเพราะว่า charm บางครั้งมันขึ้นอยู่กับผู้เล่นคนอื่นอะไรอย่างนี้ด้วยแหละ charm ครับจะไม่มีในโหมดนี้ก็จะเป็น TFT Classic แบบธรรมดาที่ไม่ได้แบบมีระบบ charm นั่นเอง อย่างที่บอกไปนะครับ สามสิบ รอบบอส หก ตัว และมี สาม ชีวิตนะครับ ช่วงต้นเกมนั้นแสนง่าย แต่หลังจากที่คุณต้องงัดฝีมือออกมาให้เต็มที่เพื่อเผชิญหน้ากับบอสในแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนใน TFT พลังชีวิตของคุณนะครับจะถูกแทนที่ด้วยตัวนับพลังชีวิตแพ้ สาม ครั้งแล้วคุณโบกมือลาได้เลย ก็คือเหมือนกับมันจะแทนเป็นในส่วนของพลังชีวิตเป็นเนี่ยครับมันจะเป็นแบบเลือด สาม หน่วยแทน ก็คือถ้าแพ้ก็เหลือ สอง แพ้รอบก็เหลือ หนึ่ง ถ้าแพ้ครบ สาม รอบก็ถือว่าตายนะครับ ถือว่าเจ๋งดีครับนะว่าแพ้เป็นรอบเท่านั้น ห้ามแพ้ สาม รอบเด็ดขาด อันนี้ครับก็บอกว่าเข้าคิวแบบเดี่ยวครับ ไม่มีการจับเวลานั่นเองนะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับกดปุ๊บเจอปั๊บเลยนะครับ แต่ระบบน่าจะเป็นระบบหาเซิร์ฟคล้ายๆกับของสวามมั้ง ถึงจะแบบมันจะบอกว่าไม่ต้องแบบจับเวลา แต่ผมคิดว่าในของ L อ่ะใน Client L น่าจะแบบกดแล้วมันจะหาแบบเป็นเซิร์ฟให้เราเข้าไปเล่น บางครั้งถ้าคนเล่นเยอะก็รอนานอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ต้องรอดูนะครับผม อันนี้ครับที่บอกไว้ก็จะมีการทำคะแนนสูงสุดนะครับให้โลกรู้ด้วยนะครับ ใครจะเป็นอันดับหนึ่งในเซิร์ฟไทยก็ต้องมาดูกันนะฮะ ถือว่าโหมดแก้แบบแก้เบื่อได้อย่างดีเลย และนี่ครับไปบอกว่าจะมี Chaos Mode นะครับ โหมดโกลาหล ถ้าคุณชนะแบบทั่วไปได้แล้ว จะมีโหมดแบบเป็น Chaos โหมดยาก อันนี้ครับผมเขาบอกว่าทีมงานจะเป็นยังไงก็ต้องไปลองเองละกัน ถ้าคุณแพ้นะครับ หรือว่าถ้าคุณจบเกมก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็น Final Score มีบอสฆ่าได้ตัวเดียว นี่ครับก็จะบอกชนะไปกี่รอบ แล้วก็จะมีแบบแต้มให้นะครับ แล้วก็จะเป็นแต้มรวมของคุณ ก็ถือว่าแข่งกันแล้วกันนะครับ พวกเราจะแข่งกันเอง หรือว่าแข่งกับตัวเองว่าคุณจะทำ High Score ได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้เขาตื่นเต้นมาก ยี่สิบเจ็ด สิงหาถึง ยี่สิบสี่ กันยาเลยนะครับ เล่นกันจุกๆประมาณ สอง เดือนกันเลยทีเดียว กับโหมดใหม่ครับ Tocker's Trials ผมไม่รู้ว่า Tockers มันคือใครนะ ตัวละครในแบบ Runeterra เลยแบบไม่รู้ ถ้าใครรู้ก็มาคอมเมนต์ได้นะครับ อันนี้ครับก็จะประมาณนี้ แล้วคุณล่ะครับ ตื่นเต้นกับโหมดใหม่นี้ไหมนะครับ คุณคิดว่าระบบต่างๆจะเป็นยังไง PBE PVE จะสนุกขนาดไหน และคิดว่าในอนาคตจะได้มีอีกไหม ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ อันนี้ครับจะเป็นคลิปอัปเดตสั้นๆ กับข่าวด่วน breaking news ของโหมดใหม่ TFT Toggles and Try ที่จะเข้าอีกครั้งนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนั่นเองครับผมจะเป็นยังไงมาคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ของโหมดนี้ และโหมดใหม่ๆอื่นๆต่างๆ ที่จะมาในอนาคตหรือเปล่าของ TFT สอง นะครับผม zalvo ลาไปก่อน บ๊ายบาย